สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ผียังรอคำตอบของพอล ป็อกบาครับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังนะครับจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังรอคำตอบจากพอล ป็อกบากองกลางตัวเก่งในการตกลงสัญญาฉบับใหม่ได้หรือไม่อนาคตมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้กับปีศาจแดงยังอยู่ในความไม่แน่นอนนะครับจากสัญญาที่เหลืออยู่ในช่วงซัมเมอร์ของปี 2022 เท่านั้นซึ่งที่ผ่านมานะครับมีการคาดเดาว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะย้ายออกไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ เรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ยูเวนตุสนะครับเป็น3ทีมที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมแล้วก็จับตาดูสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิด จากการรายงานของโรมาโน่ครับเผยว่ายูไนเต็ดนั้นยังคงรอคำตอบจากพอล ป็อกบาแล้วก็ไรโอล่าซึ่งเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาว่าจะมอบอนาคตไว้ที่ทีมต่อไปหรือไม่หลังจากเอเย่นต์คนดังมีการพูดหลายครั้งนะครับเรื่องการย้ายทีมซึ่งล่าสุดนะครับก็พูดถึงเรื่องการกลับไปที่ยูเวนตุสด้วย นอกจากนี้นะครับโรมาโน่ยังได้อ้างว่าสโมสรยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณาเป็นระยะยาวนานหลายเดือนแล้วแต่ยังไม่รับคำตอบแม้ว่ามีรายงานจากเจ้าตัวว่าพอล ป็อกบานั้นมีความสุขกับบรรยากาศที่ห้องแต่งตัวของทีมในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็ตาม สำหรับข่าวต่อมาครับเรามาดูประเด็นหลังเกมนะครับของแมนยูพ่ายกับวิลล่าคาบ้านในศึกของพรีเมียร์ลีก ประเด็นที่1ครับ12 ปีที่รอคอยจากการที่อักซ์บอลลาฮอร์ครับซัดชัยให้ต้นสังกัดของเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 2009 แอสตันวิลล่าก็ไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกเลย 12 ปีที่ผ่านมาประตูของคอสนีเฮาส์ ก็เป็นช่วงยุติเวลารอคอยดังกล่าวนะครับของความขมขื่นนั้นลงเสียทีประเด็นที่2ครับปัญหาที่แดนกลาง จนกว่าโซชาจะตาสว่างนะครับแล้วก็เสริมมิดฟิลด์ตัวรับมืออาชีพเข้ามาสู่ทีมปัญหานี้ก็คงแก้ไม่หายอย่างแน่นอน เห็นได้ชัดว่าการเดินเกมจากแดนกลางเข้ามาสู่แดนหน้าดูลำบากเสียเหลือเกินจนบ่อยครั้งที่โรนัลโดนั้นต้องลงมาล้วงบอลเองลองดูนะครับ ลักลัสลุยในเกมนี้เป็นตัวอย่างแล้วเรามาดูกันนะครับว่าผู้เล่นแบบไหนที่พวกเขาเนี่ยต้องการและจำเป็นต้องมีหากอยากจะก้าวขึ้นมาข้างหน้าอย่างมั่นคง ประเด็นที่3ครับอาการบาดเจ็บของลุคชอและแม็กควายเนื่องจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่แล้วนะครับอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของเกมนี้คือปัญหาการบาดเจ็บของ2ตัวหลักอย่างลุคชอแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายเกมถัดไปพวกเขาต้องเจอกับบิยาเรอันหลังจากที่แพ้มาในเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มดังนั้นผลลัพธ์ของเกมถัดไปจะสำคัญเป็นอย่างยิ่งยวดจริงอยู่ที่ดาโลนั้นเล่นได้ดีทีเดียวในเกมนี้หลังจากที่ถูกส่งลงมาในฐานะตัวสำรองแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าลุคชอนั้นมีสถิติในการสร้างโอกาสเป็นอันดับต้นๆของลีกทั้งที่เป็นกองหลังในขณะที่แม็กควายเองนะครับก็ทำให้เราเบาใจในยามที่ต้องรับมือกับลูกกลางอากาศเราเห็นมาแล้วนะครับว่าต้องการเจอกับบิยาเรอันโดยไม่มีแม็กควายนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรในรอบชิงยูโรป้าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ประเด็นที่ 4 ครับกรีนวูดใจเย็นๆหน่อยเถอะทุกคนสามารถเห็นตรงกันนะครับว่าเมสันกรีนวูดเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีความเฉียบคมเป็นอย่างมากในการทำประตูแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องสับไกลเมื่อมีโอกาสทุกครั้งในนัดนี้เราได้เห็นเขาเลือกที่ยิงเองในจังหวะที่สามารถจะจ่ายให้กับบรูโน่ เฟร์นันด์สและก็โรนัลโดแต่เขากลับไม่ทำเพราะในระยะหลังเนี่ยการสับไกลของเขาส่งผลดีต่อทีมไม่ว่าจะเป็นการทำประตูหรือช่วยทีมนั้นเป็นประตูได้ทางใดทางหนึ่งกระนั้นนะครับทัศนคติของเขาควรจะเป็นการเล่นเพื่อทีมมากกว่าไม่ใช่มั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปดังที่เห็นในชัดเจนในเกมกับวิลล่าที่ผ่านมา ต่อมาครับเรามาดูตัดเกรดของแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเกมแพ้กับวิลล่าคาบ้านซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าคารังในศึกของพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาโดยมีหลายคนเนี่ยสามารถทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานหลังจากที่ผ่านไปทั้งหมด 6 นัดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเก็บได้ 13 คะแนนส่วนคะแนนผลงานของนักเตะอย่างปีศาจแดงในเกมนี้เป็นอย่างไรไปดูกันบ้างครับเริ่มจากดาวิด เดเคอาในครึ่งแรกนะครับสื่อสารไม่ดีกับแฮร์รี่แม็กควายแต่ยังดีนะครับที่สามารถช่วยในการเซฟไว้ได้และป้องกันได้อีก 2-3 จังหวะก่อนที่จะมาโดนทีเด็ดลูกตั้งเตะมุมของทีมช่วงท้ายเกมได้ไป 6 คะแนน ต่อมาครับอารอนวันวิสกาเกมรับไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ก็เติมเกมบุกได้น้อยไปหน่อยเอาไป 6 คะแนน ราเฟลวารานครับเล่นได้อย่างแข็งแกร่งรวมถึงการรับมือกับโอลิวัสกินกับเดนนี่อิงสองกองหน้าทีมเยือนได้ดีเอาไป 6.5 คะแนน แฮร์รี่แม็กควายเกือบพลาดจังหวะง่ายในการจ่ายบอลคืนให้กับดาวิดเดเคอาก่อนที่เจ็บน่องในช่วงต้นครึ่งหลังโดนเปลี่ยนออกนะครับเอาไป 6.5 คะแนน ลุคชอในเกมนี้นะครับเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานและก็เล่นได้ไปแค่ราวครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็โดนถอดออกเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนเอาไป 5.5 คะแนน สกอตต์แม็กโทมิเน่ ในเกมนี้นะครับแม็กโทมิเน่เองเนี่ยมีจังหวะในการจับบอลไม่ดีไม่สามารถขึ้นไปช่วยสนับสนุนเกมได้เลยได้ไป 5.5 คะแนน เฟสไม่สามารถควบคุมเกมแดนกลางและก็เก็บบอลได้ไม่ค่อยดีเอาไป 5 คะแนน บูโน่ เฟนัสพยายามทำงานอย่างหนักแต่ไม่มีประสิทธิภาพแถมยังยิงจุดโทษในช่วงท้ายเกมไม่เข้าอีกต่างหากเอาไป 5 คะแนน พอป๊อกบาหาพื้นที่ได้ดีพอสมควรนะครับแต่สร้างสรรค์โอกาสได้ไม่มากพอและก็จังหวะจบสกอร์ได้ไม่คมเอาไป 6 คะแนน เมสันกรีนวูดสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของวิลล่าได้มากพอสมควรในเกมนี้แต่ยังขาดความแน่นอนแล้วก็ยังห่วงบอลจนมากจนเกินไปนะครับส่งผลให้ทีมนั้นไม่รับโอกาสในการยิงประตูในจังหวะที่ มีโอกาสส่งให้กับบรูโน่ เฟร์นันด์สแล้วก็คริสเตียโน โรนัลโดด้วยนะครับแต่เจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้ทำเอาไป 6 คะแนนคริสเตียโน โรนัลโดค่อนข้างเงียบเลยนะครับในเกมนี้แทบไม่มีจังหวะในการทำประตูแล้วก็โดดเดี่ยวได้ไป 5.5 คะแนน เรามาดูตัวสำรองครับที่ลงสนามเริ่มจากดิโอโก ดาโลครับลงแทนลุคชอนาทีที่ 34 รับมือกับแมตติแคสได้ดีกว่าลุคชอ และก็พยายามช่วยเติมเกมได้ไป 6.5 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟลงมาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นาทีที่ 66 สำหรับเกมนี้นะครับวิกตอร์ ลินเดเลิฟนั้นก็สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่นะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอในเกมนี้เอาไป 6 คะแนน แข้งต่อไปครับเอดิสันคาวานี่ลงมาแทนที่แม็กโทมิเน่นาทีที่ 82 ครับ สำหรับเอดิสันคาวานี่นะครับเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็ประกบคู่แข่งได้ไม่ดีนะครับและก็ทำให้ทีมนั้นเสียประตูเอาไป 5.5 คะแนน สำหรับข่าวสุดท้ายครับโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโทษการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินอย่างไมดินคือต้นเหตุทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ต่อแอสตันวิลล่า 0-1 คาบ้านเพราะสกอร์ที่คู่แข่งทำได้สมควรล้ำหน้าไปก่อนส่วนอาการบาดเจ็บของ2กองหลังทำพลาดในเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ในจังหวะนาทีที่ 88 นะครับที่สิงห์ผงาดได้เตะมุมทางซ้ายแล้วเซนเตอร์แบ็ก เคอร์ตี้ฮอสโขเข้าไปเสาแรกต่อข่ายนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีนักเตะวิลล่านะครับไปก่อกวนในด่านดาวิด เดเคอาแล้วสัมผัสตัวด้วยแน่นอนว่าตามกฎต้องจับล้ำหน้าแต่ เปาดีนะครับเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เช่นเดียวกันกับทีม VR นะครับมองว่าถูกกติกาส่งผลให้โซชานะครับหัวร้อนหลังเกมคุณสามารถรับได้ถ้าเราเสียประตูแบบพวกเขาทำได้ดีแต่ลูกนั้นล้ำหน้าโซชาบ่นกับสกายสปอร์ตมันมีการถูกตัวดาวิด เดเคอาแล้วจึงเกิดการโหม่งพังประตูเกิดขึ้นลักษณะเดียวกันกับเกมของเลสเตอร์ซิตี้ที่แมตช์นั้นนะครับไม่เป็นประตูนั่นทำให้ผมกังวลเรื่องความสม่ำเสมอในการตัดสินนี่มันล้ำหน้าชัดๆวันแพ้แล้วโซชายังสังเวยกับตันทีเฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็แบ็กซ้ายอย่างลูชอซึ่งเป็น2ตัวหลักล่าสุดนะครับเจ้าตัวนะครับต้องรอทีมแพทย์แจ้งความคืบหน้าแต่มีโอกาสสูงต้องพลาดในการลงเตะแชมเปี้ยนลีกฐานะทีมเหย้าพบบียาเรอันวันที่ 9 กันยายนนี้ ที่เห็นณตอนนี้นะครับพวกเขาไม่โอเคสำหรับเกมวันพุธก็ค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะสามารถลงได้หรือเปล่าความปราชัยต่อวิลล่าในเกมนี้นะครับคาบ้านหนนี้ถือเป็นอีกโบดำของ OGS หยุดสถิติไร้พ่ายต่อสิงห์ผงาดที่โอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่ปี 2009 หรือมากกว่า 18 เกมลงไปแล้ว ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ